สวัสดีค่ะ กุ้งพรเพ็ญกันจันทร์ค่ะ ก็มาเจอกันในหัวข้อ ภาวะโยโย่เอฟเฟกต์คืออะไร เอ๊ะใครสงสัยบ้างนะคะ กุ้งจะพูดให้ฟังง่ายๆค่ะ ภาวะโยโย่เอฟเฟกต์นะคะ จะมีอยู่ 2 ประเด็นด้วยกันนะคะ แต่ถ้าคนทั่วๆไปก็คือว่าลดน้ำหนักเสร็จแล้วน้ำหนักมันก็กลับขึ้นมามากกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็คืออันนี้คือคำนิยามที่หลายๆคนเข้าใจนะคะ แต่ต้องถามก่อนว่าแล้วโยโย่เอฟเฟกต์อะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ มันเกิดได้อยู่ 2 ประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกเลยนะคะโยโย่เอฟเฟกต์เนี่ยเกิดจากการที่เรา ต้องการที่จะลดน้ำหนักใช่ไหมคะ แล้วเราอ่ะก็อดอาหารทุกชนิดเลย ไม่กินทุกอย่างเลยนะคะ แบบตั้งเป้าหมายอยากลดเร็วนะ แต่ลดแบบผิดวิธีค่ะ คือลดโดยการอดอาหารนะคะ พอเราอดอาหารไม่กินวิตามิน ไม่กินแร่ธาตุ ไม่กินโปรตีน แน่นอนค่ะ ร่างกายน้ำหนักลดอยู่แล้วนะคะ ร่างกายก็จะไปเอาพลังงานนะคะ ไปเอาไขมันที่เก็บอยู่ในร่างกายเอาไปใช้นะคะ พอใช้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราหยุดนะคะ ร่างกายเขาจำได้ค่ะว่าเราอ่ะเคยมีร่างกายที่มีโปรตีนเท่าไหร่ มีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ มีไขมันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ พอร่างกายเขาจำได้ค่ะ หลังจากที่คุณหยุดหรืออดอาหารมาเดือนนึงแล้วคุณก็กลับไปกินอีกนะคะ คุณจะกลับไปกินมากกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้มีองค์ความรู้เหมือนเดิม คุณก็ยังคือก่อนหน้าที่คุณจะอดอาหารน่ะ คือคุณอ้วนมาถูกไหม คุณอ้วนมาเพราะคุณกิน ถูกไหมอ่ะ แต่พอคุณเลิกกิน คุณก็ผอมลง แต่พอคุณกลับไปกินเหมือนเดิม และกินหนักกว่าเดิมด้วย เพราะร่างกายอ่ะ เขาต้องการสารอาหารมันไม่พอค่ะ มันก็เลยกินเข้าไปหนักเลย คราวนี้นะคะ ร่างกายแบบตกใจเลยละเริงเลย อุ้ยตายตายอาหารฉันมาแล้ว นางก็เลยเก็บทุกสิ่งอย่าง <laughs> เก็บทุกสิ่งอย่างก็เลยอ้วนและอ้วนหนักกว่าเดิมด้วย ปกติเคยหนักแค่ 80 ลดไปเหลือ 60 พอหยุดพอเริ่มกินเหมือนเดิมนะคะ อาหารทั่วไปมันมีทั้งไขมัน มีทั้งน้ำตาล มีทั้งแป้งเยอะ ก็เลยกลับไป100เลยนะคะ เขาเรียกว่าภาวะโยโย่เอฟเฟกต์โอเคไหม ภาวะโยโย่เอฟเฟกต์เกิดได้ประการที่2 เมื่อกี้นี่คือไม่กินอะไรเลย โอเคไหม อันที่2ค่ะ สาเหตุของโยโย่เกิดจากการที่คุณกินยาลดน้ำหนัก นะ คนที่ทานยาลดน้ำหนักมานะคะ แล้วมันจะไปบล็อกสมองนะ สวัสดีค่ะ น้องเล็ก น้องเล็ก <laughs> ยาตัวนี้นะคะ มันจะไปบล็อกไม่ให้เราหิว เขาเรียกว่ามันไปบล็อกศูนย์หิว พอมันไปบล็อกศูนย์หิว มันก็เลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ไม่หิวถูกไหม พอไม่หิวปุ๊บเราก็จะไปเอาพลังงาน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ก็ได้นะคะ กดแชร์ ทีนี้ ประเด็นก็คืออันที่สองค่ะ เมื่อเวลาเรา กินยาลดน้ำหนัก พอเราหยุดทานยาลดน้ำหนักนะคะ พอเราหยุดทานยาลดน้ำหนักทันทีเนี่ย ร่างกายเขาจะกลับมาตอบสนอง ว่าเฮ้ยฉันขาดสารอาหาร วิตามิน A ไม่มี วิตามิน B ไม่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นก็ไม่เพียงพอค่ะ ต้องดูเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ต้องช่วยกดแชร์ก็ได้นะคะ บอกว่านี่โค้ชกุ้งนะคะ <laughs> แต่ว่าอันนี้คือกุ้งกำลังจะบอกถึงความรู้ค่ะ กุ้งอยากให้คนรู้เยอะๆนะคะ จะได้ไม่ได้ไปลดน้ำหนักแบบผิดวิธีนะคะ พอ ปรากฏว่าพอหยุดยาลดน้ำหนักอะค่ะ มันทำให้เกิดการที่ ร่างกายเนี่ยเขาต้องการอาหาร เขาต้องการแร่ธาตุที่จำเป็น ต้องการกรดอะมิโนโปรตีนที่จำเป็น ก็เลยสั่งการให้เรากินอาหาร แต่ด้วยความที่เราอะ ไม่มีองค์ความรู้นะ เพราะว่าก่อนที่เราอะจะลดน้ำหนักอะคือเรารับประทานอาหารผิดหลักโภชนาการมาจริงไหมคะพอเราทานอาหารผิดหลักโภชนาการนะคะมันก็เลยทำให้เราอวบอ้วนขึ้นมาจริงไหมเราถึงได้ค้นหาวิธีในการลดน้ำหนัก แต่ไปค้นหาผิดๆไปกินยาลดน้ำหนักบ้างแหละทำอดอาหารตัดมื้อตัดแป้งซึ่งจริงร่างกายไม่ได้ต้องการอดอาหาร ไม่ต้องการตัดมื้อนะคะ และไม่ใช่ว่าตัดแป้งเลย แต่ควรบริโภคให้ถูกสัดส่วน ซึ่งที่เขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกหรืออย.หรืออะไรเงี้ยที่เขาบอกว่าเราควรทานอาหารให้ครบ5หมู่ถูกค่ะ คืออาหารครบ5หมู่นะ แต่หลายคนเลยนะ เข้าใจผิด เรื่องสัดส่วน โอเคไหม ต้องทานหลากหลายถูกต้อง ต้องทานครบ5หมู่ถูกต้อง แต่คำถามคือคุณไม่รู้ว่าหมู่ไหนไง แล้วพอคุณหยุดยาลดน้ำหนักนะยากดประสาทที่เป็นแคปซูลที่แบบชอบแบบไปซื้อกันน่ะ เซตละ500อะไรอย่างเงี้ย เซตละ1,000อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ลดแน่นอน โอ้โห ปากมันจะแห้งใจมันจะสั่นนะ แบบเหมือนหัวใจจะหลุดออกมาจากขั้วเลยแบบเต้นตึบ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 อ่ะ คือกุ้งไม่เคยกินแต่ว่ามีคนเคยเล่าให้ฟังนะ แล้วมันจะประสาทหลอน เพราะว่าสมองเราอ่ะต้องการอาหารต้องการวิตามิน แต่ว่าเราอดอาหารเราบล็อกสมองเรา มันก็เลยทำให้พอหยุดยาหลายคนค่ะ มีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าโรคประสาทด้วยนะคะ อันตรายมากๆนะคะ แล้วก็บางคนน่ะเสียชีวิตคาอาหารเสริม ที่เป็นยาลดน้ำหนักนะ แต่อันนี้คือไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ นี่เป็นโภชนาการ เป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ มันเป็นอาหารนะ มันเป็นสารอาหาร มันไม่เหมือนกัน โอเค ทีนี้ วันนี้กุ้งจะไม่ได้มาพูดถึงแล้วกุ้งขายอะไรนะแต่กุ้งกำลังมาพูดถึงว่าโยโย่คืออะไรโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณต้องการลดน้ำหนักแบบถูกวิธีคุณต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วคุณต้องกินแบบถูกสัดส่วนด้วยนะคะ พอหลังจากที่คุณหยุดยาลดน้ำหนักอ่ะพอคุณหยุดปุ๊บอ่ะปรากฏว่าร่างกายอยากได้อาหารคุณก็กินตะบี้ตะบันกินเลยถูกไหมพอกินผิดค่ะ ส่วนใหญ่อาหารทั่วไปจะมีแป้งเยอะมีน้ำตาลเยอะถูกไหมมันก็เลยทำให้คุณอ้วนกลับมาไขมันเกินอีกเพราะว่าน้ำตาลเกินมันจะเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ หรือที่เราเรียกกันว่า body fat อะค่ะแล้วมันก็จะโยโย่ที่เราเรียกว่าโยโย่นะ เพราะว่า อดอาหารมา1เดือน2เดือนหรือกินยาบล็อกสมองมา1เดือน2เดือน พวกนี้ค่ะเป็นการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีทั้งสิ้นนะคะ2ประเด็นนี้นะคะประเด็นแรกคืออดอาหารประเด็นที่2คือกินยาลดน้ำหนักนะคะจะทำให้เกิดภาวะโยโย่เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้นะคะก็